เอ้ มีอะไรจะเล่าเว้ย
Godlow on the track.
และอยากจะขอโทษที่ฉันไม่ดีอันดับแรกที่ทำเธอเสียใจจนเธอเอาใครเข้ามาแทรกขอโทษด้วยในวันแรกหน้าตาฐานะไม่แบ่งแยกแสดงให้เห็นว่ารักจริงรักมากและเธอเป็นอันดับแรกและก่อนถึงบทสรุปในคืนสงบก่อนเราจะจากให้เธอจำไว้เสมอว่าก่อนจะจบเราเคยลำบากและความทรงจำดีๆจะอยู่ในหัวสมองเสมอคิดถึงในตอนเธอบ่นหาร้านที่เที่ยวสนองเสนอและแล้วในทุกครั้งที่ฉันหลับตาลงภาพเธอยังชัดเจนยังคงไม่อยากลืมเหมือนกับว่าเปิดใจปล่อยตัวไปตามลมแม้ลมจะแรงแค่ไหนตัวฉันยังคงยืนและฝืนยิ้มให้ถึงแม้ไม่เต็มใจเพื่อเธอมีความสุขฉันเองไม่เป็นไรอ้อมีแต่คำพูดวาจาสดับหูไม่มีหรอกแหวนเพชรเงินทองประดับหรู และยังจดจำชื่อเธอยังคงมีใครที่ทำเสียใจได้โปรดคุณ told me ต่างกับเขาไม่จำเป็นต้องทำดีมีแค่เงินอยู่เต็มกระเป๋าและตังเป็นล้านในบัญชีอ้อก็จะพัดภาคอยากบอกว่ารักมากเธอคือสิ่งสำคัญที่สุดอยากให้เธอรับทราบคิดถึงแค่ไหนมันก็คงไม่มีสิทธิ์เพราะเรื่องราวที่ผ่านมาฉันเองเป็นคนที่ผิด นี่อยากจะขอโทษแต่ฉันไม่ดีอันดับแรกที่ทำเธอเสียใจจนเธอเอาใครเข้ามาแทรกขอโทษด้วยในวันแรกหน้าตาชนะไม่แบ่งแยกแสดงให้เห็นว่ารักจริงรักมากรักเธอเป็นอันดับแรกมันคือเรื่องจริงตอนเธอทิ้งไปอยู่ห่างไกลเหมือนดูเครื่องบินเขามันอิงเราภาษาไทยถามเธอจริงๆเป็นเจ้าหญิงอยู่ปราสาทใดทำใจไม่ได้จริงๆที่โดนเธอทิ้งมาอยู่ปราสาททรายแทบจะอยากตายตอนเห็นเธอได้มีรักใหม่ช่างน่าอับอายไปกับเขาเรายิ่งช้ำใหญ่ไม่อยากให้ต้องถึงในวัน 14 กุมภาที่ต้องมานั่งเห็นพวกเขาเดินจูงมือกันมาถ้าหากว่าเรายังรักกันมันก็คงจะดีอยากจะตื่นจากความฝันแต่มันก็ดันเป็นจริงของขวัญในวัน 14 ก็ยังไม่ทันจะมีเธอคือดอกไม้ช่อแรกและช่อสุดท้ายของปี ถูกผิดนั้นมาสุดโคตรโดนเธอหลอกนั้นมาจุกโคตรเหมือนใจฉันที่มันถูกบีบสะดุดรักยังไม่หยุดโยกความรู้สึกผิดมันจะหลุดโลกตามละเกาะติดคงต้องเสี่ยงโชคหมดหนทางที่จะไปต่อหมดไฟรักที่มีใจก่อนนิสัยเขาอาจจะรวยมากโดนเธอด่าแล้วมันตายซากเหมือนดอกไม้ที่เฉาตายโดนหลอกใช้สวมเขาควายอ้อ ฉันเลือกแล้วก็คงต้องไปเธอบอกกับฉันทำใจให้ไวหัวใจดวงน้อยจะไปเอาให้ใครวะและอยากจะขอโทษแต่ฉันไม่ดีอันดับแรกที่ทำเธอเสียใจจนเธอเอาใครเข้ามาแทรกขอโทษด้วยในวันแรกหน้าตาชนะไม่แบ่งแยกแสดงให้เห็นว่ารักจริงรักมากรักเธอเป็นอันดับแรกเอ้ย